วิบากที่เราต้องเผชิญเราเจอกันก็เพราะกรรม เรารู้จักใครได้ก็เพราะกรรมดังนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเขาทำไม่ดีกับเราแสดงว่าเรากับเขาเคยทำกรรมกันมาหน้าที่เราคืออภัยทานเขาเมตตาต่อเขาถ้าเราไปจองล้างจองผลาญเขาจองล้างเรามาเราจองล้างเขากลับมันก็ไม่ต่อมันก็ไม่จบมันก็จะต่อไปอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นแล้วเราก็จะมานั่งถามทุกครั้งว่าเออทำไมต้องคนนี้ต้องมาทำร้ายเราเพราะเราก็ลืมไปว่าในอดีตชาติหรือไม่รู้ในสังสารวัฏนี้เราเราอาจจะเคยไปทำเขาไว้ก่อนก็ได้มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราต้องรับรับวิบากกรรมในชาตินี้เกิดมาแล้วมันต้องทะเลาะกันต้องเกลียดกันจากเหตุปัจจัยในปัจจุบันได้จากเหตุปัจจัยในอดีตด้วยมาส่งผลไปกันหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดคือตัดกรรมตั้งแต่ปัจจุบันด้วยการไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาเดินหนีออกหลีกออกพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อภัยมาให้เดินหลีกออกอย่าเข้าไปต่อสู้หลีกออกอย่างเดียวหน้าที่เราคือสะสมบำเพ็ญบุญของเราไปตามเหตุตามปัจจัยเคลียร์ความเห็นผิดมีความเมตตาสงสารต่อเขาอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาถ้าเราทำตัวนี้ได้ความประเสริฐจะอยู่กับเราความจริงนั้นอาจจะรักษาเราธรรมนั้นจะรักษาเราเพราะเรากำลังปฏิบัติตามธรรมเพื่อไม่ให้อกุศลมันเกิดขึ้นกับเราเพื่อไม่ให้วิบากมันต่อต่อเนื่องจากนี้ตอนนี้เขาเกลียดเราเรามีความทุกข์ใช่ไหมนั่นเป็นวิบากวิบากเรากำลังส่งผลอยู่แต่เราสามารถที่จะไม่รับผลของการกระทำหรือวิบากได้ด้วยการไม่เอาใจเข้าไปร่วมกับเขาเดินหลีกออกไปแม้ต้องทำงานอยู่ด้วยก็ไม่ไปยินดียินร้ายกับเขาเนี่ยเราก็ไม่ต้องรับผลของการกระทำเรารับผลของความทุกข์เพราะเราเอาใจไปเอี่ยวถ้าเราไม่เอาใจไปเอี่ยวทุกข์จะเกิดไม่ได้ มโนอีกแล้วนะมโนกรรมอีกแล้วกลับไปที่ใจอีกแล้วถ้าใจไม่คิดก็ทุกข์ไม่ได้